เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมคะว่าแบบว่าเราก็อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองมาเยอะมาก ฟังก็แยะ รู้ทฤษฎีเรื่องการปล่อยวางนี่แทบจะทุกสำนักเลย แต่พอถึงเวลาจริงๆอะค่ะ ที่มีเรื่องเข้ามากระทบ อารมณ์มันก็ยังปั่นป่วนอยู่ดี เหมือนความรู้ที่อุตส่าห์สะสมมาทั้งหมดมันหายไปเลย แล้วเราก็มานั่งสงสัยว่าทำไมแค่รู้ด้วยสมองมันถึงไม่พอ
อืม เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยครับ เพราะมันชี้ไปที่แก่นของปัญหาเลยคือ ในมุมมองของศาสตร์ซูฟี หรือสายปัญญาเชิงลึกของโลกอิสลามเนี่ย เขาจะบอกว่าที่เราดิ้นรนแล้วไม่เจอทางออก ก็เพราะเราพยายามใช้เครื่องมือผิดประเภท เราใช้สมอง ซึ่งเป็นเครื่องมือคิดวิเคราะห์ ไปแก้ปัญหาของความรู้สึก แต่จริง ๆ แล้วคำตอบที่ยั่งยืนมันไม่ได้อยู่ที่นั่นครับ มันอยู่ที่สิ่งที่เราเรียกว่า หัวใจที่ระลึกได้
หัวใจที่ระลึกได้โหฟังแล้วน่าสนใจมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่หัวใจที่รู้สึก แต่เป็นหัวใจที่จำอะไรบางอย่างได้ด้วย งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ มาสำรวจภูมิปัญญาของซูฟี เพื่อทำความเข้าใจเครื่องมือที่เรียกว่า Dhikr หรือ Dix ว่ามันเป็นเหมือนเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณ ที่จะช่วยให้หัวใจของเราจดจำสภาวะสงบได้ แม้ในวันที่สมองเราจะลืมไปแล้วก็ตาม
ใช่เลยครับ เราจะมาดูกันว่าศาสตร์โบราณนี้จะมีวิธีจัดระเบียบโลกภายในที่วุ่นวายของเราได้ยังไง ด้วยวิธีที่จับต้องได้แล้วก็เอ่อสอดคล้องกับความเข้าใจในยุคปัจจุบันด้วยครับ
งั้นมาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยคำว่าซูฟีอาจจะยังไม่คุ้นหูหลายๆท่าน ช่วยอธิบายในภาพที่เข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมคะ ว่าจริงๆ แล้วมันคืออะไร
ได้เลยครับ ถ้าจะให้พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะ ซูฟีไม่ใช่เรื่องของกฎเกณฑ์หรือพิธีกรรมที่ซับซ้อนอะไรเลย แต่มันคือเส้นทางของหัวใจที่มีเป้าหมายเดียวเลยครับ คือการจัดระเบียบโลกภายในของเราเอง
จัดระเบียบโลกภายใน คือมันเหมือนกับว่าข้างในของเรามันรกเหรอคะ
อาจจะใช้คำว่าหนักมากกว่ารกครับ เราแบกความคาดหวัง แบกความกลัว ความโกรธ แบกเสียงในหัวที่คอยตัดสินตัวเอง มันหนักมาก ซูฟีมีคำเปรียบเทียบที่ผมว่าสวยงามมากนะ เขาบอกว่าโดยธรรมชาติแล้วในใจของทุกคนมีกระจกที่ใสสะอาดอยู่บานหนึ่ง แต่ตอนนี้มันถูกบดบังด้วยฝุ่นละอองจนขุ่นมัวไปหมด
อ๋อ ไอ้เจ้าฝุ่นพวกนี้ก็คือตัวตนที่เราเรียกกันว่าอีโก้หรือที่ในทางซูฟีเรียกว่านัฟส์ที่เราจะคุยกันทีหลังใช่ไหมคะ ตัวที่สร้างความกังวลความอยากได้อยากมีพวกนั้น
ถูกต้องเลยครับ คุณเชื่อมโยงได้ดีมาก ฝุ่นแห่งความกังวล ความโกรธ ความอยากได้อยากมี มันคือผลงานของนาฟส์ทั้งหมด พอฝุ่นมันเกาะกระจกใจเราจนหนาเตอะ เราก็เลยมองไม่เห็นความจริง เห็นแต่ภาพที่บิดเบี้ยวที่กิเลสของเราสร้างขึ้นมา ดังนั้นเป้าหมายของซูฟี มันจึงไม่ใช่การพยายามไปหาอะไรใหม่ ๆ มา
มาเติมให้ชีวิต
ใช่ครับ
แต่มันเป็นการเปลี่ยนมุมมองเลยนะคะ จากที่คิดว่าเราต้องไปหาความสุขจากข้างนอก กลายเป็นการกลับมาดูแลสิ่งที่มีอยู่แล้วข้างใน แต่แค่ถูกบดบังไป
ใช่ครับ มันคือการขัดกระจกหรือ polishing the mirror เพื่อเอาสนิมและฝุ่นที่บดบังความจริงออกไป เป็นการพาเรากลับไปสู่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ก่อนที่โลกจะมาบอกว่าเราควรเป็นใคร ควรมีอะไร เป็นการกลับไปสู่สภาวะดั้งเดิมที่เบาและจริงกว่านั้นเองครับ
พอพูดถึงเรื่องของใจแล้วนะคะ คือใจเรามันพลิกไปพลิกมาตลอดเวลาเลยเนาะ เดี๋ยวก็ฮึกเหิมมีพลัง อีกแป๊บเดียวก็สงสัยในตัวเอง เดี๋ยวก็สงบ อีกพักก็ฟุ้งซ่าน จนบางทีก็รู้สึกผิดกับตัวเองว่าทำไมเราไม่นิ่งเลยอะทำไมคุมมันไม่ได้
เป็นความรู้สึกที่เข้าใจได้มากครับ แต่ในทางซูฟีเขาบอกว่าไม่ต้องรู้สึกผิดกับมันเลย เพราะนั่นแหละคือธรรมชาติของมัน ในภาษาอาหรับมีคำที่สำคัญมากคือกอลบ หรือกอลบ ที่เราแปลว่าหัวใจ ซึ่งรากศัพท์ของคำนี้จริง ๆ แล้วมีความหมายว่าการพลิกหรือการกลับครับ
โอ้โห แค่รากศัพท์ก็บอกทุกอย่างแล้ว แปลว่าการที่ใจมันพลิกไปพลิกมานี่เป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่บั๊กแต่เป็นฟีเจอร์ของมันเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ มันคือฟีเจอร์ไม่ใช่บั๊ก หัวใจมนุษย์ถูกออกแบบมาให้รู้สึกและตอบสนอง มันไม่ใช่ก้อนหินที่จะนิ่งสนิทได้ตลอด การคาดหวังว่าใจจะต้องนิ่งตลอดกาลเลย เป็นการตั้งเป้าหมายที่ฝืนธรรมชาติตั้งแต่แรกแล้ว
นั่นเป็นเรื่องที่ปลดล็อกมากเลยค่ะ ปกติเราจะมองว่าความสม่ำเสมอทางอารมณ์คือเป้าหมายสูงสุด แต่แนวคิดนี้กลับบอกว่าความเปลี่ยนแปลงคือธรรมชาติของมัน ถ้าอย่างนั้นแปลว่าเป้าหมายของการฝึกไม่ใช่การพยายามทำให้ใจเป็นเหมือนหินที่ไม่ขยับเลยสิคะ
เป้าหมายมันเลยเปลี่ยนไปเลยครับ ไม่ใช่การพยายามไม่ให้ล้ม แต่เป็นการล้มแล้วกลับมาให้เร็วขึ้น ที่เขาเรียกกันว่า the return ซึ่งมันก็ไปตรงกับแนวคิดวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เป๊ะเลยนะ เรื่อง resilience หรือความยืดหยุ่นทางอารมณ์นี่แหละครับ คนที่มีสุขภาพจิตดีไม่ใช่คนที่ไม่เคยเครียดเลย แต่คือคนที่เมื่อเจอความเครียดแล้ว ระบบประสาทของเขาสามารถดีดตัวกลับมาสู่จุดสมดุลได้ไว ในทางซูฟีเราเรียกการหันกลับนี้ว่าเท้าบา หรือเตาบาครับ
หมายความว่า พอเรารู้ตัวว่าใจพลิกไปในทางลบแล้ว ไม่ว่าจะโกรธ กลัวหรือกังวล หน้าที่ของเราไม่ใช่การไปกดข่มหรือหงุดหงิดใส่มัน
แต่คือการใช้วิธีที่อ่อนโยน ค่อยๆ ผ่าใจพลิกกลับมาที่บ้าน กลับมาที่ความสงบ กลับมาที่ลมหายใจ ยิ่งเราฝึกบ่อยเท่าไหร่ กล้ามเนื้อในการกลับมานี้ก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้นเท่านั้นครับ
เข้าใจแล้วค่ะ พอเรามีเป้าหมายที่ถูกต้องแล้ว คือการกลับมาให้เร็วขึ้น ไม่ใช่การไม่หลุดเลยคำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะใช้อะไรเป็นเครื่องมือดึงใจกลับมาล่ะคะ
นี่คือหัวใจของเรื่องในวันนี้เลยครับ เครื่องมือที่ซูฟีใช้มานับพันปี เรียกว่า dhikr หรือ dik ซึ่งแปลตรงตัวว่าการระลึก แต่ถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นในยุคนี้ ผมอยากจะเรียกมันว่า เทคโนโลยีของการจูนระบบประสาทครับ
คำว่าเทคโนโลยีนี่น่าสนใจมากค่ะ ปกติเราใช้คำนี้กับเครื่องมือภายนอก แต่คุณกำลังบอกว่า Dhikr เป็นเหมือนซอฟต์แวร์ที่เราติดตั้งในระบบประสาทของเราได้โดยตรงเลยเหรอคะ มันทำงานผ่านกลไกอะไรที่จับต้องได้บ้าง
มันทำงานผ่านกลไกที่จับต้องได้ สาม อย่างพร้อมกันเลยครับ อย่างแรกเลย มันทำหน้าที่เป็นสมอ หรือ anchor ให้กับใจ ธรรมชาติของสมองเรามันอยู่ไม่สุขหรอกครับ เดี๋ยวก็แวบไปอดีต เดี๋ยวก็พุ่งไปกังวลเรื่องอนาคต การทำ dhikr คือการเอาคำระลึก เช่นคำว่าความสงบ ความจริง หรือคำอะไรก็ได้ที่เป็นสภาวะที่เราอยากกลับไปหา มาเป็นหลักให้ใจยึด
อ๋อ เหมือนเวลาใจลอยไป เราก็แค่รู้ตัวแล้วค่อยๆ ดึงมันกลับมาที่คำนี้ ลอยไปอีกก็ดึงกลับมาอีก มันคือการฝึกกล้ามเนื้อของสติไปในตัว
ใช่เลยครับ มันคือการทำ mental push up หรือการวิดพื้นทางจิตนั่นเอง ยิ่งทำบ่อย กล้ามเนื้อของสติก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้น นี่คือกลไกในระดับความคิด
โอเค นั่นคือส่วนของซอฟต์แวร์ที่ทำงานกับความคิด แต่ที่บอกว่ามันจูนฮาร์ดแวร์หรือร่างกายเราได้ด้วย มันเชื่อมกันยังไงคะ
มันเชื่อมกันผ่านลมหายใจครับ นี่คือกลไกที่ สอง การทำดิเคอร์ส่วนใหญ่มักจะทำไปพร้อมกับจังหวะการหายใจ เช่น หายใจเข้า ระลึกรู้ถึงความสงบ หายใจออก ปล่อยวางความกังวล ซึ่งวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ค้นพบว่า การหายใจในลักษณะนี้ โดยเฉพาะการหายใจออกให้ยาวกว่าหายใจเข้า จะไปกระตุ้นเส้นประสาทที่สำคัญมากที่ชื่อว่า vagus nerve
Vagus nerve นี่เปรียบเหมือนปุ่มเบรกของร่างกายใช่ไหมคะ ที่ช่วยให้เราออกจากโหมดตื่นตัว
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ พอเส้นประสาทนี้ถูกกระตุ้น มันจะส่งสัญญาณไปทั่วร่างกายว่า ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะ ผ่อนคลายได้ หัวใจจะเต้นช้าลง ความดันลดลง ร่างกายจะออกจากโหมดสู้หรือหนี เข้าสู่โหมดพักผ่อนและฟื้นฟู ลมหายใจจึงเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างความคิดกับร่างกาย
เรื่องลมหายใจนี่ชัดเจนมากเลยค่ะ เพราะเรารู้สึกได้ทันที แต่เคยได้ยินมาว่า เสียงก็มีผลกับความรู้สึกสงบเหมือนกัน เรื่องนี้เกี่ยวกับการสั่นสะเทือนที่คุณพูดถึงไหมคะ
เกี่ยวโดยตรงเลยครับ นั่นคือกลไกสุดท้าย คือการสั่นสะเทือน หรือ vibration การเปล่งเสียงคำระลึกออกมาเบาๆ ไม่ว่าจะเปล่งในใจหรือเปล่งเป็นเสียงกระซิบ มันจะสร้างแรงสั่นสะเทือนในลำคอและช่องอก ซึ่งตำแหน่งนี้เป็นที่อยู่ของ vagus nerve พอดี การสั่นสะเทือนนี้จึงเปรียบเหมือนการนวดเส้นประสาทเวกัสโดยตรงเลย เป็นการกล่อมระบบประสาทให้ยอมสงบลงในระดับที่เอ่อความคิดหรือเหตุผลของเราเข้าไปสั่งไม่ได้
อ๋อ นี่เองสินะคะ เหตุผลที่ว่าทำไมแค่คิดให้สงบมันถึงไม่ได้ผล เพราะสมองส่วนเหตุผลมันสู้กับระบบประสาทที่ตื่นตัวไม่ไหว แต่ดิเคอร์มันเหมือนเข้าไปสื่อสารกับร่างกายโดยตรงเลย ผ่านจังหวะลมหายใจ แล้วก็การสั่นของเสียง
ใช่ครับ มันคือการค่อยๆ กล่อมจนร่างกายเชื่อและยอมสงบลงเอง แต่มีข้อควรจำที่สำคัญมากคือ ดิเคอร์ที่ดีต้องไม่ฝืนและไม่เร่ง ต้องทำด้วยความอ่อนโยน เหมือนการรดน้ำต้นไม้ ไม่ใช่ไปกระชากให้มันโตครับ
พอพูดถึงการฝึกฝน แน่นอนว่ามันต้องมีอุปสรรค มีตัวละครสำคัญที่คอยขัดขวางความสงบเราอยู่เสมอ ซึ่งก็คือเจ้านัฟส์ที่เราพูดถึงตอนต้นนั่นเอง นัฟส์นี้ไว้ยังไงบ้างคะ เราจะทำความรู้จักมันได้ยังไง
เขามอง Nafs เป็นเหมือนพัฒนาการครับ คล้ายๆกับการเติบโตของมนุษย์ เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆ เราอาจจะมองเป็นขั้นบันไดสี่ขั้น ขั้นแรกสุดเลยคือ Nafs จอมบงการ
แค่ชื่อก็บอกเลยนะคะ
ครับ ขั้นนี้คือสภาวะพื้นฐานที่ขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณดิบ ฉันอยากได้ก็ต้องได้เดี๋ยวนี้ เธอทำให้ฉันโกรธ ฉันต้องตอบโต้ มันคือเสียงในหัวตอนที่เราโดนตัดหน้ารถแล้วอยากจะบีบแตรยาวๆนั่นแหละครับ เป็นสภาวะที่คิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง
แล้วขั้นที่สองล่ะคะ
ขั้นที่ สอง คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากครับ เรียกว่า Nafs ที่เริ่มเห็นตัวเอง หรือ Nafs ที่เริ่มมีมโนธรรม คือขั้นที่เราเริ่มมีสติ เพราะทำอะไรพลาดไปก็จะเริ่มรู้สึกผิดกับตัวเอง ไม่น่าพูดแบบนั้นออกไปเลย หรือทำไมเราถึงใจร้อนขนาดนี้ หลายคนไม่ชอบความรู้สึกนี้นะครับ เพราะมันเจ็บปวด แต่ซูฟีกลับมองว่านี่คือสัญญาณที่ดีมากๆ เป็นสัญญาณของการตื่นครับ
ความเจ็บปวดที่ได้เห็นความไม่น่ารักของตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ
ถูกต้องครับ และเมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้แล้ว ฝึกฝนต่อไป เราจะก้าวสู่ขั้นที่ สาม คือ Nafs ที่เริ่มฝึก หรือ the inspired self ในขั้นนี้ ใจเราจะเริ่มได้รับแรงบันดาลใจ เราเริ่มทำสิ่งที่ดีเพราะอยากทำจากข้างใน ไม่ใช่เพราะต้องทำหรือกลัวการลงโทษ เราจะเริ่มมีขอบเขตที่ชัดเจน ไม่ไหลไปตามเรื่องราวดราม่าของคนอื่นได้ง่าย ๆ
และขั้นสุดท้ายซึ่งเป็นเป้าหมายเบื้องต้นของเรา
คือขั้นที่ สี่ Nafs ที่ยอมวาง หรือ the tranquil self ซึ่งก็คือสภาวะที่เรียกว่า ใจที่สงบเย็น หรือมุตมะอินนา ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ปัญหายังคงมีอยู่ แต่ใจของเราจะไม่กระเพื่อมรุนแรงเหมือนเมื่อก่อน มันเหมือนเรือที่มีจุดศูนย์ถ่วงดี พอเจอพายุก็อาจจะโคลงเคลงบ้าง แต่ไม่ล่มและสามารถกลับมาตั้งลำใหม่ได้เร็วมาก
พอฟังแบบนี้แล้ว การทำดิครก็ไม่ใช่การไปกดข่มนัฟส์หรือพยายามกำจัดมันทิ้งไปสินะคะ
ไม่ใช่เลยครับ นั่นเป็นความเข้าใจที่อันตรายมาก การทำดิครึคือการพาเขาโตครับ คือการค่อยๆ เปลี่ยนจากเด็กที่เอาแต่ใจ ให้กลายเป็นผู้ใหญ่ที่สงบและมีเหตุผลมากขึ้น เป็นเพื่อนร่วมเดินทางของเรา
เป็นการเดินทางที่ต้องอาศัยความเข้าใจและความอดทนจริง ๆ ค่ะ แล้วในการฝึกฝนแบบนี้มีข้อควรระวังหรือหลุมพรางอะไรที่เราต้องคอยสังเกตตัวเองบ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับ และเป็นเรื่องสำคัญมากที่ต้องคอยตรวจสอบตัวเองอยู่เสมอ ผมขอสรุปกับดักที่พบบ่อยๆ มา สาม ข้อนะครับ ข้อแรกคือ ภาวนาเพื่อหนีความจริง หรือที่เรียกว่า spiritual bypassing
อ๋อ อันนี้เห็นบ่อยเลยค่ะ เหมือนใช้คำสวยๆ อย่างปล่อยวาง เพื่อจะได้ไม่ต้องจัดการกับปัญหาที่อยู่ตรงหน้า หรือเพื่อหนีความรับผิดชอบ เหมือนบอกว่าทุกอย่างเป็นสิ่งสมมุติตอนที่บ้านไฟไหม้แทนที่จะไปหาถังดับเพลิง
ใช่เลยครับ นั่นคือการใช้เครื่องมือทางจิตวิญญาณในทางที่ผิด กับดักข้อที่ สอง คือ ego ศรัทธาหรือ spiritual narcissism อันนี้อันตรายมาก คือการที่เรารู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น ฉันตื่นรู้กว่าเธอ ฉันปฏิบัติเคร่งกว่า
กลายเป็นว่าการปฏิบัติธรรมกลับไปเสริมความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนให้มากขึ้นไปอีก
ถูกต้องครับ นั่นคือนับส์ที่แค่เปลี่ยนไปใส่เสื้อคลุมของนักบุญเท่านั้นเอง และกับดักข้อสุดท้ายที่เกี่ยวเนื่องกันคือการตัดสินคนอื่น ถ้าเราฝึกฝนไปแล้วใจกลับแข็งกระด้างขึ้น มองคนอื่นในแง่ลบมากขึ้น เห็นแต่ข้อผิดพลาดของคนอื่น แสดงว่าเรากำลังมาผิดทางแล้วอย่างแน่นอน
แล้วเราจะใช้เข็มทิศอะไรนำทางเพื่อตรวจสอบตัวเองได้บ้างคะว่ากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง
มีกติกาง่ายๆสำหรับการตรวจสอบตัวเองเลยครับ แค่ถามตัวเองว่า ฝึกแล้วเมตตาเพิ่มขึ้นไหม ถ้าคำตอบคือใช่ ถ้าใจเราอ่อนโยนกับตัวเองและคนอื่นมากขึ้น เข้าใจเพื่อนมนุษย์มากขึ้น ความสัมพันธ์ในชีวิตจริงดีขึ้น นั่นแปลว่ามาถูกทางแล้ว แต่ถ้าฝึกแล้วรู้สึกตึงเครียด ตัดสินคนอื่น ก็ให้รู้ตัวว่าต้องถอยกลับมาตั้งหลักก่อน กลับมาที่พื้นฐานของความอ่อนโยนครับ
เป็นเข็มทิศที่เรียบง่ายแต่ส่งพลังมากเลยค่ะ สรุปแล้วการเดินทางสายซูฟีที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ มันไม่ใช่การพยายามปีนป่ายขึ้นไปสู่ที่สูงเพื่อเป็นคนพิเศษ หรือไปให้ถึงจุดที่เป็นผู้วิเศษเลย
ไม่ใช่เลยครับ แต่เป็นการเดินทางกลับบ้าน คือการกลับไปสู่สภาวะดั้งเดิมที่สงบและเป็นจริง ซึ่งมีอยู่แล้วภายในตัวเราทุกคน
เป็นการเดินทางกลับเข้าไปข้างใน ไม่ใช่การแสวงหาจากข้างนอก
ใช่ครับ และนั่นนำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมาก ที่ครูในสายซูฟีมักจะใช้ถามลูกศิษย์เขาจะไม่ถามว่าปฏิบัติแล้วเห็นแสงสว่าง หรือเห็นนิมิตอะไรบ้าง
แต่เขาจะถามว่าอะไรคะ
เขาจะถามคำถามที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งสองข้อครับ ข้อแรกคือ หัวใจของคุณจำความจริงได้ไหมว่าคุณปลอดภัยและเป็นที่รัก และคำถามที่สองคือ แล้วคุณใช้ชีวิตในแต่ละวันให้สอดคล้องกับความจริงนั้นได้หรือไม่
เป็นคำถามที่ดึงเรากลับมาสู่ชีวิตจริงมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ได้ให้เราล่องลอยไปกับประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ แต่ให้กลับมาดูว่ามันเปลี่ยนวิธีที่เราใช้ชีวิตจริง ๆ หรือเปล่า
ถูกต้องครับ เพราะสุดท้ายแล้วการระลึกรู้หรือซิกเกอร์ก็คือการฝึกให้หัวใจของเราจดจำทางกลับบ้านได้เอง เพื่อที่ว่าไม่ว่าพายุชีวิตข้างนอกจะพัดมาหนักหนาแค่ไหน เราจะรู้วิธีนำทางใจของเรากลับสู่ความสงบภายในได้เสมอ นั่นคือเป้าหมายที่แท้จริงของการเดินทางนี้ครับ